สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ หากินครับมื้อนี้ กับพรานแมน นี่นะครับตอนใส่บ่เห็นนะครับ
เอาถุงให้สักอันหนึ่งถุง เอายก โยกมาเอาทางนั้นแหละ เออนั่นแหละ
เอา ไป แม่ยามดางครับ ยามมองนะครับนี่ไปแล้ว จะขี้ใดบ่ได้เพราะผมบ่ได้ลงหรอก น้ำมันลึก ถาเบิ้งอยู่ข้างบนเนี่ยครับท้ายอายแล้วครับได้อายแล้วก็จะกูขึ้นมาเลย
เห็นมองผมปะ
นี่ครับ คลองครับ
ปลดอยู่เดี๋ยวจะปลดเดี๋ยวจะกู้อยู่ เอาเนาะบ่เอาไอ้ ดางก็บ่ ดางว่าแหบ่
นี่ บรรยากาศครับนี่ นะครับ บางหันก็เป็นเหยาะดิครับนั่นเพิ่นกำลังสิมาเอาเหยาะครับนั่น นั่นนะครับ ไปก็เลยมาเอาเหยาะนี่แหละครับคลองน้อยๆครับ จังได้กะ ถ้าเบิ่งผลงานด้วยครับเด้อ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนำด้วยนะครับเด้อนี่นะครับการหาอยู่หากินครับมื้อนี้ บรรยากาศบ้านๆครับ หากินพรานแมนครับ กับพรานแมนครับ เราจะพาเบิ่งบรรยากาศไปนำครับ รอบนอก นี่มีแต่ ป่าหญ้านี่ครับนี่อยู่ข้างคลองครับ นี่ครับ บรรยากาศหนาแรงครับ เริ่มหนาแรงแล้ว เอาเดี๋ยวจังได้ถาเบิ่งผลงานนำพรานแมนนะครับเด้อ มาแล้วครับได้ปะ
เฮ้ยได้ปากเดียว
นี่ครับ
อีกปากนึงได้ติดสองตัว
นี่ครับ อ้าย
ปากมันสั่นดอกวะ สองตัวไม่ได้ปวดดอกกินก็ไล่ปากเลย
นี่มาครับพรานแมนมาแล้วเราจะพาเบิ่งเพิ่นไล่ป่าด้วยครับเด้อบัดนี้ นี่แหละครับ
ไปทางที่ทางลงทางอะไรอยู่
นี่ครับผลงานพรานแมนครับ อู้ ได้การอยู่ พอได้ ปิ้งได้ทอดได้ ไอ้นี่อยู่ครับได้ไอ้ ก้อยอยู่นี่ เราจะพาเบิ่งเพิ่น ไปป่าเอาเถอะ ไปปากนั่นเอ้ยจะว่าติดอยู่ดิล่ะ
บ่
เออ
ติดอยู่บ่
เออไปท่านไปยามปากนั่นเข้าไป แต่มาทายเพิ่นอันนี้ก็ได้ดอก ไป
นี่บุก อันนั้นปลาเขาบ่
เอ้าของเจ้าอยู่ข้างในบ่อยู่ในนี่บ่
อยู่ข้างนอก
ข้างนอกก็บ่เกี่ยวดอกเพิ่นไกลมาแล้วฟังเพิ่น ไป
ปลาเน่าปลาเน่าก็มีด้วยนี่
มีตายบ่
ปลานี่มันตายง่ายได้ปลาอยู่ไทยนี่
บ่ถึงไปยามไม่มีตายบ่ซั่นดอก
มีแล้วเนาะ
บ่
จักมือเลย แต่เมื่อวานตอนเช้า ตอนแรกเราได้มายาม
การหาอยู่หากินครับ นี่เพิ่นกักนี่เด้เห็นบ่เนี่ย
หายแล้ว
ของเจ้าบ่ได้อยู่ในนี่บ่แม่นเหรอ
เพิ่นดึงออกมา
อืม
บ่ได้จักเทื่อนี่ ตัวนี้เขาก็เอา
โอ้ลมเลื่อนดีครับมองนี่
ตัวนี้เขาก็เอากัน
นี่
ลูกเกิดตรงนี้
ไปเยอะที่ล่ะ นี่ครับ
ฟังหนึ่งเขาก็เอากันนี่
ก็ต้นตาลนี่ครับเนี่ย ต้นตาล
ผมเห็นมาเฮ็ดจังไดเอาเขาถึงว่าเอา มันเฮ็ดวิธีแตกบ่
จักแล้วเอาเจ้าบ่ให้ใส่อวนใส่หยังบ่แม่นเหรอมันเอาอวนมาได้ล่ะ
เออ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบ่ให้ใส่อวนนั่น
เออ
ไอ้
ว่าบ่ให้ ไอ้เทื่อเดียวไอ้เด้อจังซี่ว่าซั่น ใส่อวนใหญ่ลากเอาเล่น
เออใส่อวนใหญ่ลากเอาเขาบ่ให้ใส่อวนไง การหาอยู่หากินได้ครับเด้อ ไป
นี่ของบ่ได้เอาได้มาบ่กระติกบ่วะ อยู่ได
เอ้า
ปลาก็บ่ได้เอามาดิปลาอยู่นี่จำตัวเอานี่นี่เขาจะกู้ มื้อหลังจะมากางไหม
เออเพิ่นเอา ไอ้เหยาะนี่ก่อน
ไปดักกูจำแพงนก
เออ เอาบงนี้ก่อน ลึกครับครับนี่ท่วมหัวไว้
บ่เดี๋ยว
เดี๋ยว
แต่ก่อนก็ท่วมหัวแต่ก่อนน้ำถึงนี่
เหรอ แต่บองเพิ่นเห็นเหยาะลึกอยู่เดิเพิ่นว่า
ลึกเนาะ ปลาลอยมัน
บ่ลึกคือได้ขี่หั่นนี่
มันก็คือเรื่องเคียงข้ออยู่ดิ
เออ
ลากปวดปลาปวดหยังมันก็ลำบาก
ไป
พูดอ่ะ พูดอ่ะ ท่วมอยู่เด้เนี่ย โอ้โหท่วมหัวอยู่เด้
ถ่วมเพิ่นก็บอกว่าถ่วมอยู่นั่นนะ ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าถ่วมอยู่ นี่ครับ ปากที่สองนะครับเด้อนี่
ว่าแล้วมันเฮ็ดจังได๋มันสองสามมื้อจะมายก ด่างน่ะ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ วันนี้ก็นี่นะครับข้างหลัง มายามด่างเข้าไปครับ จังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับเด้อช่อง ฮักอีสานนะ Channel ครับ วันนี้ก็มายามด่างเข้าไปครับมื้อนี้ จังใดก็ ติดตามเบิ่งนำนะครับเด้อว่าที่ได้หน่อยได้หลายปานใดเด้อครับ เป็นไง
โอ้
หมานปะ
บ่ เชือกพันขาฉันแขนแล้วกู
อะไร ฮะ ด่าง
มาถ่ายหยังกันอยู่นี่
ได้ตัวโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สามตัวปวดกับปวดยากเว้ย
เออนี่นะครับ ผ่านหาอยู่หากินว่ามันก็มีได้หน่อยได้หลายครับนี่ มาแล้วครับพันแม่นครับ
เชือกพันตัวกู
นี่นะครับ
กูมีกระติกเนาะ ตายทิ้งตายน้ำทิ้ง หายากเรามีกระติกนี่เนาะ นี่ไหนตัวก็ต้นลอยขึ้นเนาะ
นั่งวะ นี่นะครับเด้อการหาอยู่หากินครับใส่ด่างกระบายครับมายามครับตอนใส่ว่าเห็นดอก นี่ ได้ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้เราจะให้เบิ่งผลงานครับ นี่ครับรอบสองนะครับนี่ เป็นพวกปลาขาว ปลาบูครับ
มันแขนที่ก็รีบเรียบโทษ
นี่ นี่ครับ ได้สองถุงครับ กับถุงนี้ นี่ครับ นี่ละผลงาน ใส่ถุงยางเลย นะครับ นี่ก็ จังได้ก็ ถ้ามาคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจนะครับผมกับไอนะครับพรานแมนครับ นี่ครับการหาอยู่หากินครับ กับ บรรยากาศครับนี่ บรรยากาศบ้านๆครับ จังได้กะ ฝากคลิปหน้านะไว้นะครับเด้อนี่นะครับ การหาอยู่หากิน ของ ฮักอีสานนะ Channel ครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับเนี่ย